อย่าฟ้าวว่า อย่าฟ้าวเว้า ว่าเฮาดีเด้ มันสิเผลอซัว อย่าฟ้าวยกโต อย่าฟ้าวถือโต อย่าฟ้าวโซ่ ด้วยความเว้าเขาสิว่าดีแต่เว้า นั่นแล้วมันจั่งแม่น แนวซาดเสื้ออึ่งเผานั่น ความเว้าสิฆ่าเจ้าของ พองโตได้ให้ส่ำงัว แล้วก็เป็นจั่งใดล่ะ ท้องก็แตก อิหยังก็ตาม คันส่ำมี คันส่ำเป็น คันส่ำเห็น แล้วจั่งเว้า แล้วจั่งว่า เพิ่นจั่งเอิ้นปัญญาเด้ท่าน